สวัสดีค่ะเมย์ค่ะ วันนี้เมย์จะพาทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่คลองสิบห้าเขตองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ จุดเช็คอินของที่นี่นะคะ คือร้านกาแฟมองเธอคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะ เป็นที่นิยมนะเวลานี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะหน้าที่ดินนะคะ จะติด ถนนลาดยางทุกแปลงเลยนะคะ นี่คือถนนลาดยางนะคะ มีรถสัญจรผ่านไปมาทั้งวันนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะสำหรับค้าขายนะคะทำธุรกิจนะคะ สร้างบ้านพักอาศัย ทำสวนเกษตรก็ได้นะคะ เพราะว่าด้านท้ายแปลงของทุกแปลงนะคะ มีสระน้ำสำรองไว้สำหรับทำการเกษตรเลยนะคะ นี่นะครับ จะเลี้ยงปลาก็ได้นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ นะคะ จากราคาปกตินะคะ ขายตารางวาละ เจ็ดพัน บาทนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะ เราขายวันเดียวเท่านั้นนะคะ ขายที่นะคะ ตารางวาละ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็พิเศษกว่านั้นนะคะ คือดาวแค่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ก็ได้เป็นเจ้าของในที่ดินสวยๆแห่งนี้นะคะ แล้วก็ดาวทำสัญญาเสร็จแล้วเราสามารถที่จะเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินของเราได้เลยนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ ให้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าที่ดินแปลงนี้นะคะ หน้าที่ดินนะคะ ติดถนนลาดยางนะคะ ที่ดิน ติดถนนลาดยางที่ราคา เท่านี้นะคะ หาไม่ได้แล้วนะคะ ในย่านนี้นะคะ แล้วก็ถนนเส้นนี้นะคะ สามารถเข้าออกได้ทั้งสองทางเลยนะคะ จะไปบางน้ำเปรี้ยวก็ได้นะคะ ไปมินบุรีก็ได้นะคะ ไปลำลูกกาก็ได้นะคะ ไปนครนายกก็ได้นะคะ ไปเขื่อนขุนด่านก็ได้นะคะ ไปนครนายกก็ได้นะคะ ไปได้ทั้งสองทางเลยนะคะ ถือว่าราคานี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ได้จับจองเป็นเจ้าของแล้วนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ รีบทักเมย์มาเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ สำหรับวันนี้เมย์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ